โครงไก่หนึ่งโครงราคา สิบแปด บาท งบประหยัด อิ่มอร่อยได้ทั้งครอบครัวมาแล้วจ้า ในยุคข้าวยากหมากแพงนี่นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องกินของแพงเสมอไปนะคะ ของดีราคาถูกมีอยู่จริงนะคะ อย่างเช่นในคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกเครื่องแกงกันก่อนค่ะ ก็จะมีพริกนะคะ ปู้ใช้เป็น พริกสดนะคะ เป็นพริกแดงจินดา แล้วก็เป็นพริกบ้านนะคะ รวมกัน สิบห้า เม็ดค่ะ พริกแห้ง สิบ เม็ดนะคะ ตัวหอมแดงประมาณ เจ็ด หัวนะคะ ตะไคร้ซอย สาม ต้น กระเทียมไทย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงให้ตำง่ายนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ก็เดี๋ยวใส่ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ลงไปในครก จากนั้นก็จัดการโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ปูก็จะโขลกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ อันนี้คือโครงไก่นะคะ เอาไปสับให้ละเอียดนะคะ ใช้แค่หนึ่งโครงนะคะ โอ้โห ได้เยอะมากๆเลยค่ะ ผักนะคะ เราจะใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบอีตู่หรือว่าใบแมงลัก
หัวปลีหนึ่งหัวเล็กๆนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคาเพียงแค่ ห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
นี่นะคะ หัวปลีน้อยของเรานะคะ สับออกมาแล้วได้นิดเดียวเองค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็เดี๋ยว ใส่ผักเยอะๆเอาค่ะ ด้วยความที่อยากกินน่ะนะ ทีนี้นะคะ เราก็จะใส่ตัวไก่นะคะ ลงไปในครก ที่เราตำเครื่องแกงเอาไว้ค่ะ ตามด้วยหัวปลีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครจะเอามาผสมในชามก็ได้นะ แต่ปู้ทำวิธีที่คุณแม่เคยทำนะคะ ก็คือตำผสมรวมกันในครกค่ะ มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกว่า จากนั้นก็ตำนะคะ ตำผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรสทีหลังนะคะ เดี๋ยวตำเครื่องนะคะ เครื่องเคล้าทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันก่อน ปู้จะใส่ไข่ไปสองฟองนะคะ ใส่ผงรสดีค่ะ เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาก็ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า อันนี้ของปู้ใช้น้ำปลาร้าแบบเข้มข้นเลยนะคะ น้ำปลาร้าสักช้อนหนึ่งก่อนค่ะ นั้นก็ตำผสมรวมกันนะคะ ผสมให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวค่อยแบ่งไปชิมดูนะคะ เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ชิมดูว่ารสชาติได้หรือยัง เอาละ ทีนี้จะตักใส่ถ้วยแบ่งนะคะ เล็กๆนะคะ เดี๋ยวเอาไปเวฟดู จะได้รู้รสชาตินะคะ เวลาที่เราทำ เวลาที่เราเอาไปนึ่งจริงนะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้เราเอาไปเวฟนะ ชิมแล้วนะคะ โอ้โห รสชาติพอดีเป๊ะเลย ก็เดี๋ยวใส่ผักลงไปจ้า คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็นำไปห่อใบตองนึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนที่สุกแล้วค่ะ นี่นะคะ ให้ดูตอนใกล้จะสุกแล้วนะคะ นี่ปูนึ่งมาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวขอนึ่งต่ออีก สิบ นาทีนะคะ จะเห็นว่างานใบตองนะคะ ไม่เป็นสองรองใครนะคะ ในด้านความขี้เหร่ค่ะ
ได้ทั้งหมดเจ็ดหมกนะคะ กินอร่อยได้ทั้งครอบครัวเลยจ้า
นี่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปู้จะแกะให้ดูค่ะข้างใน ว่าเป็นไงบ้าง
โอ้อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมสมุนไพรนะคะ ขึ้นจมูกเลย ก็ไม่อยากจะบอกนะว่าชิมแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลย ไม่ต้องเชื่อปู้นะ จนกว่าจะได้ลองทำดูค่ะ